ครับผม
จริงไหมคะ เขาบอกว่าตกหลุมรักเมียทุกวันเลย
อ๋อจริงๆจะลักษณะตกหล่มตกหล่ม
ที่หลุมเลย
ฮะ ก็คือเขาขุดหล่มไว้ ใหญ่มาก คือผมเป็นคนที่คือเวลาที่แบบว่าเราตัดสินใจจะมีครอบครัวเราก็ตั้งใจเลยเราตั้งใจเลยว่าเราจะรักผู้หญิงคนนี้ให้มากที่สุดเท่าที่ชีวิตเราจะสามารถทำได้ทุกวันเนี่ยเราพยายามหามุมที่จะสามารถตกหลุมรักภรรยาได้ทุกวัน
คะอืม
ถึงทุกวันนี้ก็รู้สึกว่า ยังรักเธอไม่มีวันหมดนะ
อื
ไหนขอมุมของวันนี้ได้ไหมคะ
มเดี๋ยวมี
มุมของวันนี้เป็นมุมไหนดีคะ
คืออะไรคะ
วันนี้ภรรยามาใน
เดี๋ยวมีเลยค่ะ
อา
มุม คล้ายๆเซลมาไฮเยก
ว้าว
<laughs> คือเขาจะมีความสวยในแต่ละวันที่ไม่เหมือนกัน
อา
บางวันก็สวยแบบ
<chuckles> อา
หวานๆบางวันก็สวยแบบคม
อือฮึ
บางวันก็สวยเหี้ยมๆก็มีนะ
ว้าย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 
บางวันไหนที่เขาดุๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อา
แล้วจริงไหมคะที่บอกว่าจะเปย์เมียจนกว่าเมียจะรัก
ทุกวันนี้หลายคนก็พยายามจะถามผมว่า พี่เจมส์ครับเวลาสมมุติเราแต่งงานครั้งหนึ่งอ่ะเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่
อา <chuckles>
จริงๆผมก็ตอบไม่ได้นะทุกวันนี้ผมยังจ่ายไม่หมดเลย
หนักมาก
เห็นว่า
ทำงานหนักว่า
ซื้อที่ให้ 100 กว่าล้าน
อันนี้ต้องให้สามีบอกว่าจริงหรือเปล่าดูตัวเลขไม่น่าจะถึง
อ๋อ <laughs> เวลาที่ภรรยา มีมุมมองอย่างเงี้ยอยากลงทุนในที่ดินอะไรเงี้ยเราก็ไปซื้อมาแล้วก็ให้เป็นชื่อเขา
ค่ะ ค่ะ
ทุกบาททุกสตางค์ทำงานมาคือให้คุณภรรยาเก็บ
ถูกต้องครับ
ค่ะคือเราก็จะมีการคุยกันเรื่องเงินตั้งแต่แรกเพราะว่ามันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะทำให้เกิดการแตกหักได้บางคนก็ไม่กล้าพูดแต่เราจะพูดว่าอันนี้เป็นเงินของเธอส่วนนี้เงินของฉันส่วนตัวแล้วก็เป็นเงินกองกลางพูดง่ายๆว่าเงินกองกลางอะเราเป็นชื่อเราทั้งหมดแต่ส่วนตัวเขาก็มีอืม
ค่ะ เขามีเงินเดือนใช้ไหมคะ
ม
อ๋อ โอีเคค่ะ
ที่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตอยู่
มีครับ ก็ประมาณก็ค่าแรงขั้นต่ำ
ค่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้น
มีแบบว่าช็อตก่อนสิ้นเดือนบ้างไหมคะ
นะคะ
<laughs> บ่อยฮะ
ช็อตมีช็อตด้วยเหรอเอ็นดูอะแต่เงินเดือนของเขาต้องมาเป็นค่าเทอมลูกค่ะ
บ่อยฮะ
เดี๋ยวนะคะ
เขาต้องจ่ายค่าเทอม
ใช่
เดี๋ยวนะคะ
ลูกด้วยเงินเดือนของเขา
ค่ะใช่ค่ะด้วยเงินเดือน
ค่าเทอมลูกนี่
ใช่
ของเขา
คืออยู่ในเงินเดือนนะคะ
อยู่ในเงินเดือนก็เขาเป็นพ่อเขาก็ต้อง
ไม่ได้อยู่ในกองกลางใช่ไหมคะ
ไม่เงินกองกลางไม่ได้อยู่
เนี่ย คุณดูการวางแผนของเขานะฮะประดุจดังว่าผมมีเงินเดือนใช่ไหมฮะมีเงินเดือนที่ดีนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเงินเดือนนั่นแหละก็คือค่าเทอม
ใช่ <chuckles> มีเงินเดือน ค่าเทอมไอ้กองกลางก็คือกินอยู่ค่าน้ำค่าไฟนั่นคือกองกลาง
ลง
เดี๋ยวมีลูกคนที่สองเองก็อยู่ในเงิน
ก็ใช
ฮะ
่
เดือน
ถูกต้องครับ
ก็เลยบอกเขาต้องทำงานมากขึ้น
เราขึ้นเงินเดือนไหมคะมีลูกคนที่สอง
คือเงินเดือนซีอีโอมันเท่าเดิมอยู่แล้วเนาะเขา
ขึ้
อ๋อเหรอ
ก็ต้อง
นปีละ 3% อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อาก็ต้องไปหาจากการร้องเพลงรับงานร้องเพลงให้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเงินจากการร้องเพลงก็ต้องให้เราด้วย
ค่ะ แล้วจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าเทอมลูกคนที่สองคะ
นั่นน่ะสิให้เราบางส่วนเพราะว่าเราจะมีความรู้สึกที่ดีที่สามีออกไปทำงานแล้วเอาเงินกลับมาให้อันนี้เป็นการเติมความรู้สึกดีๆ
จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราอยากให้ภรรยาเรารู้สึกปลอดภัยอะไรที่เราหามานะครับ
อืม
ภรรยาจะต้อง
รับทราบ
มีส่วนรู้เห็นทั้งหมดแล้วก็เป็นของเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกปลอดภัยแล้วเขาก็รู้สึกมีความสุขอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
เคยทะเลาะกันบ้างไหมคะ
โอ้โหี
ม ก็เผาเหมือนกันนะคะ
เผา
ใครเผาคะ
โอ้โฮเผานี่ส่วนใหญ่คือก้อยจะเป็นคนที่ต้องเคลียร์
อืม
ผู้หญิงจะเป็นคนที่ต้องพูดว่าต้องเคลียร์ว่าเฮ้ยมันคือยังไง1 2 3 4แต่เขาพอถึงจุดที่เขาไม่โอเคจริงๆเขาจะเงียบเลยจะง้อยากมากแต่ถ้าตัวก้อยโอเคก้อยโกรธแป๊บเดียวถ้าเข้าถูกทางเนี่ยแป๊บเดียวก็หายเลยแต่
อืม
ซึ่งทางนั้นคือ
เขาเป็น เราจะต้องบอกว่าวิธีแก้คืออะไรเราผิดอะไรบอกมาเลยแล้ววิธีที่จะแก้ไขปัญหานี้ครั้งต่อไปคืออะไรถ้าไม่ได้2คำนี้ออกมาจากปากเขาก็จะไม่พูดด้วย
คือคู่เราจะเป็นคู่ที่แบบว่าเรามี mindset ที่ว่าโอเคถ้าคนหนึ่งเป็นน้ำมันคนหนึ่งต้องเป็นไฟเลยคนสองคนมาอยู่ด้วยกันมันไม่มีทางหรอกที่มันจะแบบลงตัวได้อย่างดีเพราะนั้นมันต้องมีการแบบปรับอยู่ตลอดเวลาการปรับก็คือการที่ต่างฝ่ายต่างบอกความรู้สึก
อืม อืม อืม
แล้วเอามาปรับกันเวลาจะทะเลาะกันเนี่ยผมเชิญเข้าห้องเก็บเสียงเลยทั้งคู่เลยแล้วมีกติกาว่าโอเคถ้าสามีพูดคุณจะต้องเงียบแล้วก็ฟัง
อาปิดห้อง อา
สามีก็จะพูดทุกอย่างที่รู้สึกซึ่งบางทีคุณอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้หรือว่ามันไม่ใช่
แต่ต้องฟังก่อน
ฟังก่อน เวลาภรรยาพูดเราก็จะรับฟังสุดท้ายมันเหมือนกับมันน้ำมันกับไฟมันถูกเผาเผาเผาเฮ้ยมันไม่เหลืออะไรซ่อนอยู่ใต้พรมเลย
อืม ขอสัก3กลเม็ดเคล็ดลับในการมัดใจคุณสามีไหมคะ
ข้อที่1ก็คือให้พื้นที่ส่วนตัว ให้พื้นที่ส่วนตัวกับสามีให้เขาได้แสดงความคิดเห็นบ้างหรือว่ามีเวลาส่วนตัวบ้างเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปรู้เรื่องของเขาทุกอย่างนะคะข้อที่2ก็คือรักคือการไว้ใจ ก็ต้องมีความไว้ใจกันไม่ใช่หึงหวงเสียแบบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ข้อที่3ก็คือต้องดูแลอาหารการกินสิ่งที่จะต้องดูแลร่างกายเขาอย่าให้ตกบกพร่องวันไหนที่เราไม่อยู่สักวัน2วันหนึ่งเขาจะไม่สามารถที่ดำรงชีวิตอยู่ได้
อื
อันเนี้ยคือเคล็ดลับ3 ข้อ
ม ดูแลดีขนาดนี้ปกติชมทุกวันไหมคะ
ผมโชคดีที่ว่าผมได้ภรรยาที่เขาเก่งทุกเรื่องเขาทำงานเขาก็เก่งนะครับเขาเลี้ยงลูกเขาก็เก่งเรื่องดูแลสามีตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า
อืม
ทุกเรื่องภรรยาผม number one the best ไม่มี number one ครับเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีเดี๋ยวถามมี
<laughs>
number two อีกไม่มี
ระมัดระวังตัวมาก
นะภรรยาผมคือดีที่สุดเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าชีวิตผมนี่แบบโอ้โห มันตื่นมาลืมตามาตั้งแต่เช้าจนหลับไปเนี่ยมันมีความสุขมากมาก
โอ้โฮพี่เจมส์เนี่ยต้องบอกว่ามีคนชมเขาเยอะมากเพื่อนๆผู้ปกครองที่โรงเรียนเขาจะบอกว่าเนี่ยเป็นคู่เดียวเลยนะที่ยังเดินจับมือกันนะจับมือโอบเอวแล้วตอนแรกเขาก็มองว่าเฮ้ยมันสร้างภาพอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแต่ถ้าคนที่รู้จักเราจริงๆก็จะเห็นว่าพี่เจมส์เป็นคนแบบนั้นจริงๆคือเขาแสดงออกซึ่งความรักซึ่งตรงจุดเนี้ยก้อยมองว่าการแสดงออกซึ่งความรักอะมันทำให้เรารู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่โชคดีนะส่วนในเรื่องของการดูแลทางจิตใจอันเนี้ยต้องบอกว่าต้องขอชมเพราะเขาเป็นคนที่ละเอียดอ่อนเข้าใจ feeling ผู้หญิงหมดเลยเนี่ยพี่ขอเดานะอีก2วันน้องต้องมีเมน เขาก็เริ่มจับอารมณ์เราได้แล้วว่าเรามีความ หงุดหงิดฉุนเฉียวเพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ยคือพร้อมที่จะตั้งรับน่ะมีการจัดเตรียมทุกอย่าง คือเราไม่ได้อยากได้สิ่งของหรือเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าวันสำคัญที่เป็นวันเกิดวันวาเลนไทน์แล้วเขายังจำทุกวันแบบนี้ได้ แล้วยังมีดอกกุหลาบให้เราทุกครั้ง เราก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจที่จะแคร์ความรู้สึกของเรา
ขอบคุณครับ
จริงหรือเปล่าคะแบบว่าเออกำลังจะขอเลยพอดีอะทำเลยทำเลย
อ๋อ
เออกำลังจะขอเลย เออ
<laughs>